พี่น้องเห็นไหมครับนั่นหินเป็นหินนะครับสีส้มๆที่กำลังแม่วัวเขากำลังเลียกินอยู่นั่นพี่น้องรู้ไหมครับว่าเป็น หินอะไรครับ นี่คือหินวิเศษนะพี่น้องที่สามารถ ที่ช่วยให้แม่วัวผสมติดง่ายนะครับ เห็นไหมครับ แม่อันนี้เป็นวัวแม่สาวหมดนี่ที่พี่น้องเห็นอยู่หมดคอกนี่ ทิดก๋วยเลี้ยงขึ้นมาหมดนี่เลยครับพี่น้องเลี้ยงตั้งแต่เขาเกิดมานะครับ จนตอนนี้รอผสมแล้วนะครับ วัวแม่สาวนะครับ เขาจะเอาหินแบบนี้มาให้มาติดไว้ตามจุดตามจุดให้แม่วัวเลียนะครับ เห็นไหมครับ หินนี่คือหินอะไรครับ หินมันเป็นหินวิตามินพี่น้องเป็นหินวิตามิน วิตามินเป็นหินแร่ธาตุนะครับไว้ให้สำหรับแม่วัวผสมติดง่ายๆตัวไหนแบบ ผสมไปสองรอบสามรอบแล้วยังไม่ติดนะครับเขาก็เลยเอานี่มาติดตั้งมันเป็นหินนะพี่น้องก้อนหินเฉยๆนะครับก้อนหินเฉยๆแต่เป็นแบบแร่ธาตุนะครับนี่เป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้แหละ เลียไปเลียไปเรื่อยๆเลียไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดนะครับไว้สำหรับวัวแม่สาวติดตามจุดนู้นแถวๆนู้นก็แม่นหมดนะครับนู่นไกลๆนู่นก็แม่นนะพี่น้อง นะครับนี่ครับ หินวิเศษพี่น้องครับพามาดูหินวิเศษวันนี้ โอเคครับ